ไม่ได้ร้องนานมาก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 แล้ว เป็นเพลงที่เป็นเพลงสำคัญ เป็นก้าวหนึ่งของชีวิตเรา นั่นก็คือซิงเกิลแรกของหนูนั่นเองค่ะ หากผู้ใดได้เปิดเข้าไปใน เอ็ม วี แล้ว อาจจะเจอลูกชิ้นลูกหนึ่งกำลังกลิ้งหลุดๆอยู่ แต่มันผู้นั้นได้เปลี่ยนไปแล้วค่ะ ด้วยอำนาจแห่งเงินตรา เข็มฉีดยา และใดๆก็ตาม แกจะทำอะไร อ๋อโอเค พี่อยู่ห้องก็รู้กันทั้งแก๊งค่ะน่ากลัวมากเลยค่ะคุณขา งั้นเราไปฟังกันเลยค่ะกับเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่กับเดี๋ยวเดี๋ยวกับเดี๋ยวเดี๋ยวขอลองขอลองขอใหม่ขอใหม่ขอใหม่ฟังมาดูเรื่องเลย เราไปฟังกันเลยค่ะ กับบทเพลง ไม่สนหรอกไม่เท่าไร จะหาสักพักเลิกไปเลยก็ได้ ยังมีที่อื่นให้ยืนมากมายเจ็บหน่อยเดียวมันก็หายทั้งมัน ทุกๆคำที่พูดไป ไม่แต่ที่นับก็คิดว่าใจเป็นของฉันแต่พอเริ่มห่างใจก็เริ่มสั่นค่อยๆฟ้องว่ามันเป็นของเธอ ยิ่งฉันเดินไปไกลเธอก้าวหนึ่งยิ่งเข้าใกล้คำว่าคิดถึงจากใจ ต้องกลับมาพร้อมคำว่าแน่แน่แล้วเห็นไหมเห็นใจฉันเธอดีกันได้ป่ะ ถ้าดูฉันเปลี่ยวโลกดูว่างเปล่าที่ที่ไม่มีเราไม่มีที่ไหนน่าหายใจ อภัยได้ไหมที่พูดมันไม่ดีขาดเธอไม่ไหวไม่ได้สักนาทีไม่มีใครเหมือนเธอที่ฉันมี แต่คนปากดีสุดท้ายก็ไม่มีที่ไปเพราะหัวใจอยู่ที่เธอ ความหนาวเหน็บนั้นสอนว่า จะพบอะไรต้องคิดว่าทำได้ไหมจะที่เธอรู้ตัวว่าเธอคือหัวใจ และความรู้สึกจะมีไว้ให้ดูแลป่ะยิ่งฉันเดินไปไกลเธอก้าวหนึ่งยิ่งเข้าใกล้คำว่าคิดถึง ใจ ต้องกลับมาพร้อมคำว่าแค่ แค่แล้วเห็นไหม เห็นใจฉันเธอดีกันนะ เก่งไปอย่างนั้นแต่แล้วก็เหงา ไปได้ไม่ไกล ก็วนมาที่เก่า ถ้ารู้ฉันเปลี่ยวโลกรู้ว่าเปล่า สิ่งที่ไม่เราไม่มีที่ไหนน่าหายใจ ทำให้ได้ไหม ที่พูดไม่ดี ถ้าเธอไม่ไหวไม่ได้สักนาที ไม่มีใครเหลือเธอที่ฉันมี คนปากดีสุดท้ายก็ไม่มีที่ไปเพราะหัวใจมีเธอ ยิ่งฉันเดินไปไกลเธอก้าวหนึ่ง ยิ่งเข้าใกล้คำว่าคิดถึงจากใจ ต้องกลับมาพร้อมคำว่าแค่ แค่แล้วเห็นไหม เห็นใจฉันเธอดีกันนะ ไปอย่างนั้นแล้วมันก็เหงา ไปได้ไม่ไกล ก็วนมาที่เก่า ถ้ารู้ฉันเปลี่ยวโลกดูว่างเปล่า สิ่งที่ไม่มีเราไม่มีที่ไหนน่าหายใจ ทำให้ได้ไหม ที่พูดไม่ดี ถ้าเธอไม่ไหวไม่ได้สักนาที ไม่มีใครเหลือเธอที่ฉันมี คนปากดีสุดท้ายก็ไม่มีที่ไป เธอหัวใจมีเธอ
ถ้าไม่มีทุกๆคนในวันนี้ก็ไม่มีเพลงนี้เกิดขึ้นมานะคะรวมถึงหลายๆคนที่อาจจะไม่ได้มาในวันนี้ด้วยนะคะขอบคุณทุกๆคนมากที่ทำให้ดาวไปยืนอยู่ได้ณจุดนี้ ที่นี่เขาทานเอ่อเหลาเหลากันไหมคะ เขาทานเหล้ากันไหมคะ ทุกคนมีแต่ มิรินดาแฟนต้าโคล่าทั้งนั้นเลยอะค่ะ ก็โอเคนะคะอ๋อเพราะว่าทุกคนเป็นเด็กนิสัยดี โอเคค่ะโอเคค่ะ พร้อมที่จะมันกันหรือยังคะ ไม่ได้ยินเลย คุณป้าข้างหน้าบอก